กุสตาฟ จระเข้ที่มีประวัติการสังหารมนุษย์มามากกว่า สามร้อย คน หรือจะเป็นสิงโตซาโวที่สังหารมนุษย์ไป หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน ก็ยังเทียบไม่ได้กับเสือที่มีชื่อว่าจำปาวัฒน์นั่นเพราะเสือตัวนี้สังหารคนไปแล้ว สี่ร้อยสามสิบหก คน ซึ่งได้รับการบันทึกไว้ในกินเนสบุ๊กว่าเป็นจำนวนผู้เสียชีวิตจากเสือมากที่สุดในประวัติศาสตร์ เสือที่ชื่อจำปาวัฒน์มันเป็นเสือโคร่งเบงกอล มันเป็นเสือที่มีส่วนรับผิดชอบในการสังหารมนุษย์ไปมากกว่า สี่ร้อยสามสิบหก คน ซึ่งทั้งหมดเกิดขึ้นในเนปาลต่อเนื่องไปจนถึงอินเดีย และมันถูกยิงตายในปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด โดยจิมคอร์เบต ตามบันทึกของปีเตอร์เบิร์น นักล่าสัตว์และนักเขียนมืออาชีพ เสือตัวนี้เริ่มโจมตีมนุษย์เป็นครั้งแรกที่หมู่บ้านลูปัน ทางตะวันออกของเนปาล จากนั้นนักล่าสัตว์ก็ถูกส่งตัวมาเพื่อล่าเสือตัวนี้ แต่จำปาวัฒน์สามารถหลบเลี่ยงไปได้ จนในที่สุดกองทัพเนปาลก็ถูกเรียกเข้ามาเพื่อล่าเสือตัวนี้ หลังจากที่กองทัพพยายามอยู่นาน แต่ก็ไม่สามารถจับหรือฆ่าเสือตัวนี้ได้สำเร็จ แต่พวกเขายังสามารถบังคับให้เสือละทิ้งดินแดนของมันได้ หลังจากนั้นมันก็เริ่มเดินทางไปตามแม่น้ำคาลี จนข้ามพรมแดนไปที่อินเดีย ซึ่งระหว่างนั้นมันก็สังหารมนุษย์เรื่อยมา โดยเฉพาะเหตุการณ์สังหารหมู่ที่หมู่บ้านคูมน จนทำให้จำปาวัฒน์มีชื่อเสียงดังกระฉ่อน จุดจบของเสือจำปาวัฒน์ การเข่นฆ่าจบลงในปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด เสือจำปาวัฒน์ถูกฆ่าโดยนักล่าชาวอังกฤษชื่อเจมส์คอร์เบต หลังจากที่มันสังหารหญิงสาววัย สิบหก ปี ใกล้เมืองจำปาวัฒน์และได้ทิ้งร่องรอยที่เป็นเลือดเอาไว้ ซึ่งคอร์เบตใช้ร่องรอยนี้ตามเสือจนพบ แต่เขาก็เกือบตาย เพราะถูกเสือซุ่มโจมตี ในขณะที่สำรวจซากเหยื่อที่มันทิ้งเอาไว้ เสือจำปาวัฒน์หนีไปอีกครั้ง หลังจากถูกยิงไปสองนัด หลังจากนั้นคอร์เบตก็ไม่ได้คิดติดตามต่อไป เขาตัดสินใจกลับไปที่หมู่บ้านใกล้ๆ เพื่อให้ชาวบ้านช่วยตามหา ด้วยความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ของเมืองจำปาวัฒน์พวกเขาได้รวบรวมชาวบ้านได้ สามร้อย คน และในวันต่อมาประมาณเที่ยงวัน คอร์เบตก็ได้ยิงเสือโคร่งตัวนี้ได้สำเร็จ บทสรุปของเสือจำปาวัฒน์จากการชันสูตรพลิกศพของเสือ พบว่าฟันเขี้ยวบนและล่างทางด้านขวาของปากหัก อาการบาดเจ็บนี้ดูเหมือนจะเป็นเพราะถูกยิงด้วยปืนเมื่อนานมาแล้ว คาดว่าเพราะอาการบาดเจ็บนี้ทำให้มันเป็นเสือที่ไม่สามารถล่าเหยื่อตามธรรมชาติได้ ด้วยเหตุนี้มันจึงเริ่มล่ามนุษย์ และจากการตรวจสอบเพิ่มเติม เสือจำปาวัฒน์มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ยกเว้นเรื่องเกี่ยวกับฟัน และมันยังเป็นตัวเมียที่มีอายุ สิบถึงสิบสอง ปี เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องเสือจำปาวัฒน์สัตว์เพียงตัวเดียวที่สังหารมนุษย์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย